สวัสดีครับวันนี้วันที่ 25 มิถุนายน 2565 นะครับผมก็มีข้อมูลนะสินเชื่อหรือว่าแหล่งเงินทุนที่น่าสนใจนะครับผมมาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของออมสินเนี่ยนะครับเขามีให้กู้เงิน 700,000 บาทเป็นสินเชื่อโครงการลดภาระหนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คเงื่อนไขกันว่านะครับในเรื่องของออมสินเขามีนะครับสินเชื่อตัวนี้อย่างไร เงื่อนไขแบบไหนนะครับผมแล้วก็คุณสมบัติอย่างไรอันนี้น่าสนใจนะครับ กู้เงินออมสินรายละ 700,000 บาทกับสินเชื่อโครงการลดภาระหนี้เช็คเงื่อนไขใครมีสิทธิ์กู้เงินออมสินได้บ้าง ข้าราชการนะครับหรือว่าครูที่กำลังประสบปัญหา กับภาระหนี้สินอยู่เนี่ยนะครับกำลังมองหาทางออกครับแล้วก็บรรเทาภาระหนี้สินอยู่ ทางธนาคารออมสินครับมีสินเชื่อหน่วยงานภาครัฐกับสินเชื่อโครงการลดภาระหนี้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อแก้ไขภาระหนี้สินนะครับแล้วก็ลดภาระหนี้ของข้าราชการครูและก็บุคลากรทางการศึกษาซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับข้อที่1เนี่ยนะครับเขาบอกว่าณวันที่ยื่นกู้ต้องมีอายุเนี่ยนะครับตั้งแต่50ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ข้อต่อมาครับณวันที่ยื่นกู้ต้องเป็นสมาชิกสพค และเป็นผู้กู้สินเชื่อโครงการสพคของธนาคารอยู่ก่อนโครงการนี้กรณีมีหนี้ค้างชำระต้องชำระหนี้ค้างชำระทั้งหมดนะครับหรือปรับโครงสร้างหนี้ในคราวเดียวกันนะครับข้อต่อมาครับต้องไม่ค้างชำระเงินสงเคราะห์รายศพรายเดือนนะครับแต่ข้อต่อมาครับต้องระบุชื่อผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินสพค ให้เรียบร้อยก่อนยื่นคำขอกู้นะครับนี่ก็เป็นคุณสมบัติที่จะต้องตรวจสอบกันนะครับ วัตถุประสงค์ของการกู้เงินเนี่ยนะครับเพื่อชำระหนี้เงินกู้สินเชื่อโครงการสพคเดิมนะครับแล้วก็เพื่อชำระดอกเบี้ยเงินกู้รายเดือนนะครับนี่วัตถุประสงค์นะ ประเภทเงินกู้ครับเป็นเงินเบิกเกินบัญชีนะครับส่วนจำนวนเงินให้กู้เนี่ยนะครับก็รายละ 700,000 บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยครับก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับระยะเวลาการใช้วงเงินไม่เกิน20ปีนะครับ หลักประกันเงินกู้ครับก็จะเป็นสิทธิ์การรับเงินสงเคราะห์ครอบครัวสพคนะเงื่อนไขการชำระเงินกู้ครับในระหว่างที่สัญญากู้เงินเนี่ยยังไม่ครบกำหนดธนาคารจะดำเนินการรับชำระดอกเบี้ยเงินกู้รายเดือนจากวงเงินเบิกเกินบัญชีทั้งนี้ ผู้กู้สามารถนะครับส่งชำระเบี้ยหรือว่าเงินต้นได้ โดยเงินฝากเข้าบัญชีกระแสรายวันของตนเองที่เปิดไว้สำหรับโครงการนี้นะครับกรณีผู้กู้ถึงแก่กรรมสำนักงานจะส่งเงินสงเคราะห์ครอบครัวสพค ตามจำนวนเงินที่ผู้กู้มีหนี้ค้างชำระตามจำนวนเงินที่ได้รับแจ้งจากธนาคาร แต่ไม่เกินจำนวนเงินที่ระบุไว้ในหนังสือยินยอมนะครับให้หักสงเคราะห์ ครอบครัวสพคครับเรามาดูเอกสารประกอบการขอกู้นิดนึงนะครับก็จะต้องมีการติดต่อขอรับ แบบคำขอกู้และรับรองสิทธิ์โครงการลดภาระหนี้ราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่สาขาสำนักงานหรือสำนักงานสกสคจังหวัดนะครับหรือกรุงเทพมหานคร แล้วแต่กรณีครับเพื่อดำเนินการจัดเตรียมเอกสารดังนี้นะครับ หนังสือยินยอมให้หักเงินสงเคราะห์ครอบครัวสพค แบบบัญชีแสดงรายการสินทรัพย์หรือหนี้สิน บัญชีวางแผนการใช้จ่าย หลักฐานประกอบคำขอกู้สำหรับสมาชิกสพควงเล็บผู้กู้ สำเนาบัตรข้าราชการบัตรประจำตัวประชาชนของผู้กู้หรือว่าคู่สมรส สำเนาทะเบียนบ้านของผู้กู้หรือคู่สมรสสำเนาใบสำคัญการสมรสใบสำคัญการหย่าหรือว่าใบเปลี่ยนชื่อสกุลนะครับทะเบียนการรับรองบุตรนะครับอันนี้ถ้ามีนะ ใบสำคัญนะครับ แล้วก็ใบสำคัญการจ่ายเงินเดือนย้อนหลัง3เดือนนะครับอันนี้ที่ต้องเตรียมนะครับ หลักฐานนะครับของผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ครอบครัวประกอบด้วย คำขอกู้ของสมาชิกสพคอันนี้วงเล็บผู้กู้ครับก็จะต้องเตรียมสำเนาบัตรข้าราชการบัตรประจำตัวประชาชนของผู้กู้สำเนาทะเบียนบ้านนะครับสำเนาใบสำคัญการสมรสใบสำคัญการหย่านะครับหรือว่าใบเปลี่ยนชื่อสกุลนี้ถ้ามีนะครับ ค่าธรรมเนียมครับก็จะมีการยกเว้นค่าธรรมเนียมการให้บริการสินเชื่อยกเว้นค่าธรรมเนียมการชำระคืนเงินกู้ก่อนครบกำหนดนะครับเงื่อนไขอื่นๆก็จะต้องเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะอันนี้ก็ถือว่ามาแบ่งปันอัปเดตกันสำหรับในส่วนของสินเชื่อตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติเอกสารเงื่อนไขที่สำคัญที่จะต้องเตรียมนะครับเพราะฉะนั้นสรุปนะครับให้กับทุกท่านได้เข้าใจในเรื่องของแหล่งเงินทุนของออมสินที่ปล่อยกู้นะครับเพื่อช่วยบรรเทาภาระเกี่ยวกับหนี้สินนี้ก็สำหรับนะครับกลุ่มข้าราชการหรือว่าครูที่กำลังประสบปัญหากับภาระหนี้สินอยู่นะครับผมนะแล้วก็มีสินเชื่อนะครับหน่วยงานภาครัฐตรงนี้แหละแล้วก็ธนาคารออมสินก็จะมีสินเชื่อตัวนี้นะครับช่วยนะครับสำหรับหน่วยงานภาครัฐนะครับก็ภาพประมาณนี้นะครับใครที่สนใจก็สามารถลองติดต่อนะครับแล้วก็ยื่นนะตามเอกสารที่เราแบ่งปันไปเพื่อจะนะครับได้รับเงินเหล่านี้เนี่ยครับมาช่วยบรรเทานะครับภาระหนี้สินนะฮะในปัจจุบันนี้นะครับเอาละภาพประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับและถ้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติม เกี่ยวกับแหล่งเงินทุนนะก็เดี๋ยวนำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ